ตอนนี้อยู่ที่มาดามทุสโซ นี่คือความหวังเดียวของเรา
ฟริซซีฟริซซีพลัสนึบนึบนับนับนึบนึบนับนับ
สวัสดีครับ วันนี้พวกเราช่อง ฟริท-ซี Channel ตอนนี้อยู่ที่มาดามทุสโซ ไปเราจะมาดูกันว่าจะมีอะไรบ้างไปเลย พี่มาก พี่มากมาได้ไงอ่ะคุณหมอ มาดูกันมาดูกันเพื่อนๆมาดูโอ้ยตุ๊กตุ๊กตุ๊ก ไปแล้วไปแล้วโอ้วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยเว้นเว้นเว้น ว้าวยุคร้อนครับดีมากจ้าดีมากจ้าไปต่อ ครับจ้าครับจ้า เหมือนไหมครับทุกคนเหมือนไหม ไปต่อไปต่อ ไปไปกัน Let's go. เฮ้ยอันนี้คนที่แต่งเรื่องฟ้าไปวันนี้ไงสุนทรภู่ เฮ้ยด็อกเตอร์อะไรเนี่ยมีชุดให้ใส่แหละอยากลองใส่อ่ะ ไปดูสายกีฬากัน ไปไปหาโรนัลโดกันนู่น จะขอจะขอลอง อ้าวชนะเฉยลักตีกอล์ฟอ่ะ หนักไหมตัวหนักไหม หนักอยู่ นี่นี่ เฮ้ยมันบอกเขามองเราอ่ะ พี่ครับ เป็นคนจริงปะเนี่ย โอ้สนุกมาก เฮ้ยผมเหมือนจริงมาก เฮ้ยนี่เก่งจ้ะ อ๋อนี่ไงพระทะเลสวนนี่คือความหวังเดียวของเรา เฮ้ย เฮ้ยพี่มากทำเหมือนมาก กรงเล็บเดอะวูล์ฟเวอรีน อยากเป็นเจ้าชายอินเดีย ต้องยังแรงแรงยังไวแรงอันนี้ผมว่าไม่ดีแล้วก็ดูปี บอย เฮ้ยเดี๋ยวเป็นดีเจก่อน โอ้อย่าไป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  เฮ้ยยังไม่หมดอีกอ่ะ ทุกคนยังไม่หมด นี่คือวิธีการปั้นหุ่นนะครับ สำหรับวันนี้พวกเราขอลาไปก่อน อย่าลืมกดติดตามช่อง Frit-C Channel และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วยนะคะ บ๊ายบาย เดี๋ยวเราไปกินขนมต่อเลย
และวันนี้เรามีกิจกรรมสนุกๆจาก Frit-C มาบอกเพื่อนๆด้วย แค่ซื้อ Frit-C พลัสยกแพ็คที่แมคโครหรือร้านค้าทั่วไปก็จะได้รับสมุดพาสปอร์ต เอามาใช้ร่วมกิจกรรม Facebook และ TikTok ของ Frit-C แค่จดรายละเอียดกิจกรรมที่เล่นลงสมุดเล่มนี้ครบตามเงื่อนไขก็ได้รับของรางวัลไปเลย สามารถร่วมสนุกได้ตั้งแต่วัน ที่ หนึ่ง มกราคมถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เลยนะครับ
ฟริท-ซี ฟริท-ซี พลัส นึบนึบนับนับนึบนึบนับนับ